จูจูโย
อ่ะสบายดีพี่น้องเลย
จูลี่
เมื่อคืนนี้ฟ้าห้องฝนตกแห้ง
จู จู จูโล จูเอ
ก็เลยบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปถ่ายเมื่อคืนนี้ไปไต่กบ
ลาลิโซ จูวะเจลาไอ อีนอพีบา
มานับเบิ่งสิได้จักตัว
มาจูจูโล จูลี่ จูวะจูวะจูโล จูเอเอ็น
บ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำย่านฝ่าพี่น้องเลย
จูวะ
ฝ่าเดือมไม่มากไม่มากไม่มากอยู่
เอ
ย่าน ก็เลยบ่เอาโทรศัพท์ไป
มาจูชีโย
แต่จังไดก็สร้างมาให้เบิ่งภาพบรรยากาศ
จูลี่ อาจูวะจูวะจูโล
ตอนได้กบแล้วเนาะ
อยู่ห้องเพลงใส่
เบิ่งนับเบิ่ง
ลับ
หนึ่ง
โซ จูวะจาลีมานีนันทิปอ
สอง สาม สี่
เดียว หก
เจ็ด
แปด
ได้กบแปดตัวพี่น้องเอ้ยเหลือแต่นั้นก็เป็นเขียดอืมเขียด
เก้า
เขียดตะหมู ปิ้งกินกับตำบักทั่วแซ่บ <laughs> เด้ อืมกบตัวนี้ พอ
โอเคนะ
เอา ไปไว้ข้างหลังเลย
มาจากฟ้า
เอานี้ไปนั่ง
ไอเอและจีเอ
ญี่ปุ่นยังบ่ทันปิดคลิปอยู่
ไอเอ
เย็ดนี่นะ
ไอเอและ